ถัดมานะคะเป็น longitudinal friction นะคะ ก็คือเป็นการ friction แบบแนวยาวนะคะ โดยเราจะเลือกกล้ามเนื้อนะคะ อย่างเช่นเป็น subclav muscle นะคะ อย่างกล้ามเนื้อน่องอย่างเงี้ยนะคะ
เราก็จะนวดตามลายกล้ามเนื้อเลย เป็นการกดแบบสไลด์ขึ้นไปก็ได้ค่ะ สไลด์ขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้ ตามแนวตัวของกล้ามเนื้อค่ะ หรือเราจะสไลด์ออกมาข้างหรือว่าวงเป็นวงกลมเหมือนตัวของลูกมันแตกออกไปค่ะ ค่อยๆกดคลึงออกไปช้าๆค่ะ
อย่างนี้เขาเรียกว่า circular friction นะคะ เมื่อกี้ถ้าเป็นแนวตรงเนี่ยเราเรียก longitudinal friction นะคะ ถ้าเป็นแบบที่2ก็คือเราเรียกว่า circular friction นะคะ จริงๆใช้ได้ตั้งแต่กล้ามเนื้อน่องหรือกล้ามเนื้อหลังก็ได้เหมือนกันนะคะเหมือนฝั่งนู้นเนี่ยเขาจะใช้กล้ามเนื้อหลัง อันเนี้ยเป็น longitudinal นะคะ ก็คือรีดตามกล้ามเนื้อ paravertebral muscle นะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็น longitudinal ของกล้ามเนื้อ gastroc นะคะ แล้วอันนี้เป็น circular friction นะคะ นะคะ สังเกต friction นะคะ จังหวะการนวดจะไม่เร็วนะคะ จะช้าๆ เพราะว่าเราเริ่มลึกแล้วนะคะ ถ้าเรานวดเร็วเนี่ย อาจจะแคมหรือบาดเจ็บได้
ใช่ค่ะ จะใช้เป็นสองมือหรือว่ามือหนึ่งก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเรานวดตัวของน่องสองข้างจับสองข้างเลยค่อยๆกด วนหรือว่าค่อยๆกดรีดขึ้นก็ได้ค่ะ อย่างนี้ได้หมดเลย วนไปเรื่อยๆค่ะ กดน้ำหนักลงไปรีดค่อยๆตัวของกล้ามเนื้อมันจะคลายเร็วขึ้นนะคะ ใช่ค่ะ
ถัดมานะคะ เป็นเทคนิคที่ 6 แล้วนะคะ